ก่อนจะเริ่มรับชมวิดีโอเนี่ยผมขอพูดตรงนี้ไว้เล็กน้อยนะฮะสำหรับเพื่อนๆบางคนเนี่ยอยากจะแนะนำช่องของผมให้กับคนอื่นๆมากดติดตามเนี่ยแต่ว่า search หาชื่อไม่เจอเนี่ยทั้งๆที่พิมพ์ถูกไปแล้วเนี่ยมิเดะ MIDE ใช่ไหมแต่หาไม่เจอให้พิมพ์คำว่า Hambert หรือว่า Quake ไปก่อนนะฮะโดย Quake เนี่ยสะกดด้วยตัว V แทนตัว U นะครับเนื่องจากว่าฐานข้อมูลใน YouTube เนี่ยยังไม่อัปเดตข้อมูลนะฉะนั้นเนี่ยต้อง research ชื่อเก่าผมไปก่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามไปชมวิดีโอกันเลย ความมืดคือสิ่งที่มนุษย์ต่างหวาดกลัวเอาอีกแล้วมึงเปิดตัวเวอร์อีกแล้วเราสร้างบางสิ่งที่อาศัยอยู่ในความมืดจากจินตนาการ ทั้งภูตผี ปีศาจและการมีอยู่ของสิ่งลึกลับและถึงแม้ความมืดนั้นอาจจะเงียบสงัดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปราศจากความตายขอต้อนรับเข้าสู่ R6 of Duty พบกับผมมิเดะเจ้าเก่าเจ้าเดิม วันนี้เรามาใน topic ของตัวละครหนึ่งที่มีฉายาเยอะแยะมากมายทั้งผียมทูตและตัวที่ถูกลบเพราะแม่งโดนแบนใน rank บ่อยเหลือเกิน ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง Caveira มือสังหารแห่ง Rainbow Six Siege
Op 4, last operator.
ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองไหมนะแต่ผมว่ามันต้องมีคนชอบเล่นตัวนี้เยอะแน่ๆ หลายๆคนคงจะมีเหตุผลของตัวเองที่ทำให้ชอบเล่น Caveira ใช่ไหมครับ แต่ทุกครั้งที่คุณเลือกตัวนี้มาเนี่ยคุณเคยประสบปัญหาโดนเพื่อนในทีมด่าไหมครับยกตัวอย่างเช่นโง่ไร้ประโยชน์ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเคยโดนกันใช่ไหมสารภาพมาซะดีๆไม่ว่าจะโดนด่าผ่านไมค์หรือพิมพ์ด่าก็ตามวันนี้ผมมีแนวทางการเล่น Caveira ฉบับมืออาชีพโดยผมมิเดะซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับ guideline ดังกล่าวเนี่ยมาจากความคิดเห็นส่วนบุคคลนั่นก็คือตัวผมเองผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมวิดีโอกันเลย 1. เสียงศัตรูคือลมหายใจของคุณทุกๆเสียงศัตรูที่เล็ดลอดผ่านกำแพง soft wall barricade หรืออะไรก็ตามและทะลุเข้าผ่านหูฟังสเตอริโอหรือ 7.1 ของคุณอีกทีขอให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือเสียงลมหายใจของคุณเพราะ Caveira คือตัว roamer ที่มีเกราะแค่หนึ่งเท่านั้นต่อให้คุณจะไวแค่ไหนอย่าลืมว่าโดนยิงไม่เกิน5นัดคุณก็ร่วงฉะนั้นเสียงที่เราได้ยินนั่นคือคำเตือนที่ทำให้เราตระหนักได้ว่าเราเข้าใกล้กับศัตรูในระยะใกล้หรือไกลแค่ไหนเราควรจะบริหารเกมต่อไปยังไงเราควรจะถอยหรือออกไปตัดเป้าหมายนั่นอยู่ที่จังหวะของคุณคุณคือ roamer เพื่อนๆในทีมหลายชีวิตของคุณอาจจะเป็น anchor หรือคุม bomb site ฉะนั้นด้วยความเป็นไปได้โอกาสตายของคุณจะสูงกว่าเสี่ยงกว่าแต่คุณจะเป็นคนแรกที่ได้ข้อมูลของศัตรูก่อนและแน่นอนสิ่งที่ควรทำคือการ call out บอกตำแหน่งศัตรูให้กับเพื่อนของคุณบอกถึงความเป็นไปได้ในสิ่งที่คุณเห็นหรือได้ยินคุณอาจจะต้องเดาทิศทางศัตรูแต่จงอย่าลืมสิ่งที่ผมบอกไปในคลิปแรกไม่ต้องให้เพื่อนใน site มาช่วยคุณถ้าไม่จำเป็นและมีสติอยู่เสมอและอย่าลืมทบทวนสิ่งที่ผมพูดไปด้วยล่ะ 2. ถ้าไม่ชัวร์อย่า interrogate การรีดข้อมูลหรือ interrogation หรือ interrogation ที่สามารถลงมีดกับศัตรูตัวต่อตัวแบบถึงเลือดถึงเนื้อได้ เพื่อเค้นข้อมูลตำแหน่งศัตรูตัวอื่นๆ ด้วยการ interrogate สำเร็จเพียงครั้งเดียว ก็สามารถสร้างความโกลาหลให้กับฝ่ายตรงข้าม หรือที่เราเรียกกันว่า panic time ได้ค่อนข้างดี เพราะ mark จะขึ้นบนหัวของศัตรูที่เหลือไม่ต่างจาก wallhack ดีๆเลย แต่ถึงอย่างนั้นผู้เล่น Cav หลายๆคนยังโฟกัสกับการ interrogate มากจนเกินไป ถึงขั้นที่ฆ่าศัตรู1คนต่อการเชือด1ครั้ง คุณเคยคิดเผื่อไว้บ้างไหมว่านั่นคือ bait หรือกับดักของศัตรู เพราะศัตรูบางทีมสามารถยอมเสียเพื่อน1คน 2 คน หรือกี่คนก็ได้ เพื่อล่าตัว roam สุดน่ารำคาญอย่างคุณ ฉะนั้นคิดให้ดีๆก่อนลงมือเชือด คุณอาจจะหลอก interrogate ด้วยการกด F เพื่อขึ้นคร่อมเหยื่อ และปล่อยปุ่ม F เพื่อลุกขึ้นมาฟังเสียงฝีเท้าที่จะตามมา นั่นแหละคือโอกาสพิสูจน์ของคุณ 3. การสร้างความหวาดกลัวคืองานของคุณ มีใครหลายคนคิดว่า Cav คือมือสังหาร แต่ในความเป็นจริง ทุกๆคนในทีมนั่นแหละก็คือมือสังหารเหมือนกัน แต่การสังหารมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อาจจะเพราะจังหวะหรือ timing รวมถึง tactic ของเป้าหมาย และ skill อันโชกโชนที่ทำให้เราสู้ไม่ได้ ฉะนั้นจงเปลี่ยนจากการสังหารมาเป็นการทำลายหรือปั่นป่วน ต่อให้เราสังหารเป้าหมายไม่ได้ แต่เราสามารถทำลายสมาธิได้โดยการสร้างความหวาดกลัว ข้อนี้ผมคงให้คำแนะนำเฉพาะไม่ได้ เพราะแต่ละทีมที่เราเจอเขาอาจจะมีจุดอ่อนไม่เหมือนกัน ฉะนั้นคุณต้องทราบจุดอ่อนของทีมศัตรูก่อน ยกตัวอย่างเช่นศัตรูชอบมากันเป็นกลุ่ม คุณสามารถส่งเสียงรบกวนด้วยการยิงปั่นป่วน หรือสลับตำแหน่งไปเรื่อยๆ หากเขาเริ่มแตกขบวนเพราะจะออกไปล่าคุณ ไว้ถึงตอนนั้นค่อย stay อยู่กับที่เงียบๆ ผ่อนเกมให้ช้าลง และรอศัตรูเข้ามาในระยะให้ใกล้ที่สุดและชัวร์มากที่สุด ถึงจะลงมือสังหาร คงไม่ต้องพูดซ้ำนะครับ จะเสี่ยง interrogate หรือจะฆ่าด้วยปืนทันที อยู่ที่สถานการณ์คำนวณเอาเอง ถึงท้ายที่สุดคุณอาจจะไม่รอดชีวิตกลับไปจากการ roam ครั้งนี้ แต่อย่างน้อยๆ ขอแค่ถ่วงเวลาให้นานที่สุดก็พอ 4. คิดในทุกๆก้าวและเด็ดขาดในทุกๆการกระทำ ผมต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนว่าการที่ยิงศัตรูไม่ตาย มันตีความได้หลายอย่าง อยู่ที่การเล่นของแต่ละคน บางคนชอบคิดว่าการที่ฆ่าศัตรูไม่ตาย เพราะยังลังเลยังไม่เด็ดขาด นั่นอาจจะไม่จริงเสมอไป เพราะ roamer คือตำแหน่งที่เล่นกับหลักจิตวิทยามากที่สุด ความเด็ดขาดไม่ได้อยู่ที่การกระทำเพียงอย่างเดียว แต่มันสำคัญตรงหลักการคิด การคำนวณศัตรู แม้แต่ในสนามจริงๆ เรามีเวลาจำกัดก็ตาม แต่จงอย่าหยุดคิด จงคิดในทุกๆการกระทำให้เป็นเรื่องเคยชินเข้าไว้ เมื่อคิดบ่อยๆ ก็จะเกิดความเคยชิน และความเคยชินก็จะสร้างความเด็ดขาดให้คุณเอง เป็น loop เฉพาะทางของแต่ละคน บางคนเด็ดขาดที่การเล่น ฟังเสียงปุ๊บ ออกไปยิงปั๊บ แม่นยำและรวดเร็ว แต่บางคนเด็ดขาดที่ความคิด วางแผนหลอกล่อศัตรูให้เสียเวลากับการล่าตัว roam จน overtime นี่คือความหมายของข้อนี้ 5. เก็บกวาดร่องรอยของตัวเอง ไม่ว่าจะเล่น safe หรือ outplay จงอย่าให้ศัตรูจับทางของคุณได้ จงเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของตัวเอง เมื่อคิดว่าการเล่นแบบเดิมเริ่มจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว หวยศัตรูบางคนอ่านเกมได้อย่างแม่นยำเหมือนจับวาง คุณคงเคยเจอพวกที่ฆ่าคุณได้แทบทุกรอบใช่ไหม อาจจะมาจากเพราะคุณพลาดข้อนี้ไป ฉะนั้นให้ความสำคัญกับการเล่นในส่วนนี้ด้วย ถึงแม้ว่ามันอาจจะยากไปหน่อย แต่เพราะเกมนี้มันขายความยากอยู่แล้ว เลยทำให้ใครหลายคนถอดใจไป แต่ผมหวังว่าคนคนนั้นคงไม่ใช่คุณ
Hello, motherfucker.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 วิธีเล่น Caveira ให้เหมือนมืออาชีพ ทุกๆคลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยผมตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ใช้เวลาในการตัดต่อค่อนข้างนานนะ หากชอบวิดีโอเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ๆนะครับยังไงก็ตามเนี่ยถ้าหากเพื่อนๆอยากจะพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมิเดะขอตัวลาไปก่อน See ya.